สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนอีกแล้วครับ
SawSaw_channel ค่ะ
วันนี้เรามา react อะไรคะ
วันนี้เรามา react vlog ของ Zeenunew ครบรอบ 3 ปี กับการเจอกัน โอ้ย
เป็นหนึ่งเหมือนเดทแต่ก็ไม่ใช่เดทแหละก็คือแบบว่านาก็ครบรอบ3 ปีแล้วนะเร็วเนอะอะไรเงี้ย
ใช่ก็ ใช่ก็แบบเหมือนเร็วนะเร็วนะ แล้วก็เหมือนพากันไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ก็คือให้ความสุขทั้งของตัวเอง แล้วก็ให้ความสุขกับแฟนคลับอย่างพวกเรานะคะสำหรับรอบนี้เนี่ยที่ Zeenunew พาไปคือการพาไปขี่ม้าสำหรับความชอบของพี่ซี นะคะ แล้วก็ต่อด้วยการไปกินของอร่อยๆสำหรับความชอบของน้องนุนิว <laughs> โอเค ถ้าจะเป็นยังไงแล้วก็มีความสนุกขนาดไหน แล้วก็อาหารน่ากินขนาดไหน เราไปรับชมกันได้เลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับวันว่างๆของ Zeenunew นะครับผมวันนี้เป็นวันแห่งความสุขวันที่เฮียจะได้ทำในสิ่งที่เฮียอยากจะทำมาเนิ่นนานและเอาหนูมาทำด้วยและจะเป็นครั้งแรกในชีวิตของหนูที่จะได้มาขี่ม้าเพราะตอนนี้เราอยู่ที่สนามขี่ม้านะครับผมไม่ใช่สนามแข่งนะเป็นสนามที่ฝึกขี่ม้าบอกเลยว่าจะพาหนูมาขี่ม้าแล้วก็
ว่างจริงหรือเปล่าลูก ร้อน
enjoy กับการขี่ม้าและหนู จะสนุกการขี่ม้ามากอย่างที่บอกหนูรู้เลยว่าเฮียรักม้ามากมากกว่าหนูอีก
อืม
ใช่คือผมรักป้ามามากอยู่แล้วรักป้ามากเหมือนกันม้าที่หมายถึงแม่ใช่ไหม ใช่รักเฮียนิดนึง
อะไรเนี่ย
จริงๆนะ
แดดก็ร้อนเนี่ย
แดดไม่ร้อนวันนี้อากาศดีมากบอกเลยว่าภาพเราก็จะมาถ่ายรูปและได้รูปสวยๆแน่นอนอยากเห็นหนูตอนขี่มาแล้วว่าหนูจะเท่ขนาดไหนนะครับผมอยากจะถามความรู้สึกหนูว่ารู้สึกยังไง
อยากเห็นชุด
สำหรับวันที่ว่างๆเราไม่ว่างเพราะเฮีย
ถือว่าเป็นการมาวอร์มก่อนถ่ายข้ามฟ้าเคียงเธอ
เพราะว่าในข้างฟ้าเรา
เราขี่มาด้วย
จะขี่ม้าแล้วก็วอร์มสำหรับถ่ายซอมบี้ด้วยเพราะเราวิ่งไม่ทันเราก็จะขี่ม้าหนีซอมบี้
มันมีม้าโผล่มาในมหาลัยด้วยเหรอ
ไม่มีเราก็เขียนบทเพิ่มเอง
แล้วอัญเชิญมาไง
เราก็อัญเชิญเปิดกาชาปอง
ไม่ ลงด้วยที่พื้นวงกลมแล้วก็อัญเชิญขึ้นมา
เล่นแร่แปรธาตุ ไปดีกว่า
จริงๆครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่หนูขี่ม้าแต่ยังไม่เคยขี่ม้าจริงจัง
อ้าวเอาไหนเอานี้ไม่แต่หมายถึงว่าเป็นการขี่ม้า
ที่ขี่แบบขี่
ที่ขี่จริงๆ
แต่ถ้าขึ้นไปนั่งก็ตอนนั้นที่ถ่าย magazine เราเคยนั่ง
ที่ magazine
หนูเคยขี่ม้า
อันก็ไปคล่อมม้าแต่ยังไม่ได้แบบวิ่ง
นิวจิ้มจิ้มจิ้ม
ยังไม่เคย
ไหนขี่ม้าทำไง โอ้
ยังกัน
โอ้ก็มาสไตล์
ไปครับทุกคน
เล่นอะไรกันนะกูเนี่ย
เดอะเฮเหรอ
มันมีความเมื่อยนะเวลาขี่
ตอนนี้เราก็อยู่ข้างในเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็น
ต้องนั่งแบบ
ไม่กินน้ำ
รีสอร์ทคาเฟ่ข้างหลังก็จะเป็นสนามขี่ม้าแล้วก็สนามข้างก็จะเป็นสนามฝึกนะครับผมบอกเลยว่าเวลาขี่ม้าเนี่ยเราต้องใส่ชุดยูนิฟอร์มที่ถูกต้องเพื่อให้เกียรติกีฬาขี่ม้านะครับผมจริงการขี่ม้าเนี่ยเป็นกีฬาอย่างหนึ่งจริงๆเนี่ยอยากขี่ม้าแข่งมากเลยหนูเคยเห็นว่าสนามขี่ม้าแข่ง
ร้อนไง
ก็แบบว่าใหญ่
ใช่ใหญ่ๆแล้วปล่อยม้าแล้วก็แข่ง
ๆแล้วก็วิ่ง
ใช่บอกเลยว่า
เห็นปะ
น่ารัก
ก็อยากเห็นเฮียลองขี่แบบนั้นดูนะ
เดี๋ยววันนี้นะครับหนูจะได้เห็นเฮียขี่นะเฮียจะได้เห็น
ฮะ ที่ดูทำอย่างนี้ไม่ใช่มือเปียกไงให้มันแห้ง
ว่าเป็นยังไงแต่ที่สำคัญนี่เตรียมเสื้อผ้ามาด้วย
กางเกงจะหลุด
หนูเท่กว่าเฮียแน่นอน
เดี๋ยวดูกันว่าหนูจะใส่ชุดเฮียหรือว่าชุดของเขาเพราะว่าของทางที่นี่ก็มีเสื้อผ้าให้เปลี่ยนนะครับผมมีทั้งแบบหมวก safety รองเท้าถุงเท้าแล้วก็เสื้อผ้าที่ต้องแบบว่าใส่ชุดตัวแล้วก็กางเกงที่ต้องแบบว่ามีเบาะเพื่อแบบเสริมมันเป็นเฉพาะทางนี่รองเท้ากับหมวก
เฮียเตรียมมาเผื่อหนูด้วย
เดี๋ยว บอกเลยอุปกรณ์ที่พกมาเนี่ยโคตรแพงหนูรู้เปล่าเนี่ยที่ซื้อมาเนี่ยรวมๆแสนนะอุปกรณ์ขี่ม้าแพง
เลยเหรอ
หน้า
รวยอยู่แล้วด้วย
เลยเหรอ
ใช่รวยอยู่แล้ว
เฮียรวยอยู่แล้วเสื้อผ้าเฮียก็รวย
แพงไหมลูกอุปกรณ์ขี่ม้าเอาจริง
งั้นเดี๋ยวเราไปเลือกกันว่าหนูจะใส่ของเฮียหรือใส่ของเขาเราไปดูกันว่าจะใส่เสื้อผ้าอะไร
มีครั้งไหนไหมเฮียที่แบกของไม่เยอะขนาดนี้
ไม่มี
ทุกอย่างอะ
ไม่มี
เฮียจิ๋วหอมหอมเฮียจิ๋วอะ
เข้าตัว อืม
ตัวเล็กเล็ก
คือเนี่ย
เปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม
โห
เจ็ด
เดี๋ยวหนูจะมีให้ดู
หลวมอ่ะ คือเฮียใส่แล้วพอดีแต่หนูว่าใส่แล้วหลวม
ยูนิฟอร์ม เป็น
ก็ชุดเฮียก็ไม่แปลก <laughs> น้องใส่หลวม
นะ
body เฮียเขาเป็นคนมี
ยูนิฟอร์มเนี่ยขี่มาในวันนี้
กล้าม
ใช่ตอนเนี้ย
เท่มากเพราะเป็นชุดเฮีย
ดูดิ หลวมคอก
แต่ไม่ได้ซักมาปีนึง
เราไม่มีกล้ามท้องไง
อ๋อไม่น่าทำไมมีกลิ่น
ที่เห็นเพื่อนนี้ต้องบอกเลยว่าผ่าน
ทำไมกลิ่นนี้หอม
หอม
หอม
กลิ่นตัวเฮียฉีดน้ำหอมมา
ใช่แต่ชอบเสื้อนะชอบเสื้อมันแบบว่ายืดมากเลยกางเกงก็เข้ารูปมาก
เต็ม10ให้หนู10แล้วเฮียล่ะ
อยู่บอก
ของเฮีย
เสื้อโซโลตัวเอง
เฮียก็ที่มันแบบเหมือนคนจูงมา
แรงค่ะ
ก็เฮียเป็นคนจูงมา
ไม่หนูต้องจูงม้าอยู่แล้วเดี๋ยวจูงม้าให้หนูขี่ได้แต่หนูต้องขึ้นแบบ
แรงมากค่ะลูก
ต้องจูงแล้วก็ขึ้นไป
ขี่ด้วย ครูเรียกแล้วทุกคนไปกัน ไปคุย
ครูพร้อมแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปแล้วนี่
พอ
วันนี้หนูจะได้ขี่ม้าจริงจังแล้ว
นี่ไงมาที่เขาตรงให้หนู
ขี่ม้า
โอเคพอแล้วสำหรับวันนี้ เราได้ขี่ม้าแล้ว
เดี๋ยวเขาถ่ายรูปเลยหนูก็หลอกเขาเลย
เด็กวะ อ๋อไม่ใช่
เหมือนเด็กอะพี่ซีเวลาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ม้ามีก้นเป็นรูปดาวเท่มาก ข้างนอกได้นะครับทุกคน เราไปข้างนอกกันเลย
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ต้องใส่หมวกไหมลูก
เสียงนี้มีนิดนึงเนาะเสียงน้องนิว
น้องน่ารักมาก ไงล่ะน้องคณินพร้อมขี่ม้า แต่ได้ไหม ไม่เห็นอะไร
แล้วใครที่เจ็บ ใช่ ไม่รู้ ไม่เห็นเจ็บไหม เจ็บเลยเจ็บผม นี่เดี๋ยวครูฝึกเขาจะอธิบายครับผมว่าการขี่ม้าที่ถูกวิธียังไงเพราะว่าเราต้อง safety ทุกครั้งนะครับผม
โอ้คิ้วเยอะ ดู
ใช่ safety ต่อตัวเราแล้วก็ตัวน้องม้าด้วย
เฮียไม่อ่านออกเลยอะเอาจริงช่วงนั้นอะ
ใช่ครับผมเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าครั้งแรก
เออ
ดกมาก
ชินจัง คิ้วชิน
ส่วนเฮียก็
ดกมากคือ
จัง
ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยเพราะว่าลืมหมดแล้วเพราะว่าไม่ได้ขี่ม้ามานานมาก
ตอนนั้นอะ
โอ้เท่อยู่แล้ว
เดี๋ยวป่ะ
ใช่
เอวเท่าไหร่
ถ้าเราจะนั่ง
น้องนิวชอบทรงเหมือนผู้หญิง
โตเหมือนเลย
โอ้
เอวเล็ก
ที่เรา
25ได้ไหมเนี่ยเอวอะ
ไม่น้องบอกว่า26
นั่นแหละประมาณนั้นแหละ25 26
โอ้โหแต่ตอนนั้นน้องตอนนั้นน่าจะช่วง28นะตอนนี้26อ่ะ
แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้อ้วนนะ
อืม
นี่อย่างตรงใช่
แซวแซวแซวน้อง
แต่เฮียก็เอวเล็กเถอะแต่เฮียคือชอบหุ่นเฮีย คนมีกล้า
เขาบอกว่าขี่ม้ามันจะหนัก
บุคลิกดีเพราะว่าแบบเป็นไฟบังคับเขาต้องตัวตรง
ตั้งแต่ตัวตะคนนั้น
นำเข้าไม่ได้ มาเข้าไม่ได้ นิว น้อย
อืม น้องคณะ
เป็นยังไงบ้างครับในการขี่ม้าครั้งแรก
ก็ ดีมันดีอยู่แล้วสนุกเพราะว่าหนูชอบแบบที่มัน adventure แล้วก็ชอบที่สูงขึ้นไปก็สนุกดีแต่ว่า
เหมือนแบบว่าได้ขี่แบบเหมือนสวนสนุกแต่มีเป็นสิ่งมีชีวิต
เหนื่อย ใช่ก็ดีแต่มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะร้อนมาก
แต่สนุกครับพอรู้สึกเหมือนได้ออกกำลังกายเผาผลาญแคลอรี่ด้วยลงมาก็แบบว่าก็ต้องแบบมี warm down ก่อนที่จะให้น้องวิ่ง
น้องนิวนี่มันตัดติดหูตลอดเวลา
ก่อนที่วิ่งเสร็จก็ต้องแบบ cool down แต่จริงๆเราไม่ได้วิ่งนะมันเราแบบ jogging cardio
ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าขี่ม้าจะเหนื่อยยังไงนะแต่ขึ้นไปขี่เท่านั้นแหละเหนื่อยเหมือนวิ่งเพราะว่าเราต้องแบบ
เป็น accessory ที่ใส่
จังหวะสำคัญของม้า
ยืดอย่างเงี้ยตลอดไม่งั้น
ต้องขาตึง
มันจะแบบไม่ได้พอจะมาก็มีจังหวะ
แบบว่าละเอียดละอ่อนมากเวลาที่ครูฝึกสอนหนูเนาะแต่สนุกครับผมเหนื่อยเหมือนกันเมื่อกี้ครูฝึกบอกถามว่าเหนื่อยใช่ไหมเนี่ยวันนี้ไปทำอะไรมาบ้างไม่ได้เหนื่อยครับขี่ยังไม่เป็นฮะไม่รู้อะไร
สนุกดี
ม้าเนี่ยชื่อว่าลอสโซ่ม้าหนูชื่อว่าอะไร
เฮียจะอึ้งชื่อม้าหนู
ทำไม ชื่ออึ้งเหรอ
ไม่ใช่ Perfect Man
แพ้เลย
กับ No Neck New
Perfect Man นี่คือชื่อม้า
ใช่ส่วน No Neck New คือชื่อคนขี่
โอเคม้าเนี่ยชื่อ ลอสโซ่
คนขี่ชื่อ
คนขี่ชื่อ
ลัตโซ
ซีโซ่
คนขี่ชื่อโซลัต
ครับผม
เฮียไม่อยากพูดเลยแป๊บนึง
ฮะ หนูมีอะไรพูดครับ
บอกว่าตอนขี่เมื่อกี้ ด้วยความที่ใส่ชุดขาวด้วยแหละรู้สึกเหมือนเป็นคณินเลยถ้าเฮียเป็นชา
ขยันโซ่
ขยัน
ไม่
คณินแมน
นี่จะขี่ให้สวยมันก็
ยากนะจริง
ยากนะแล้วมันก็ต้องแบบรู้สึกว่าขี่ม้ามันช่วยปรับบุคลิกภาพด้วย
เยอะมาก
มันต้องหลังตรงต้องแอนอย่างเงี้ย
ใช่หลังตรงเพราะเวลา balance กลับมาตอนขึ้นเนี่ยโอ้โหมันก็จะ balance ยากซึ่งบอกเลยว่ามันอยู่ที่ตัวเราแล้วก็ตัวม้านะครับผมม้าแต่ละตัวก็จะมีอุปนิสัยต่างกันครับผม
ครับ
แต่หนูว่าใส่ชุดแบบเต็มยศเท่มากอยากให้หนูใส่ชุดนี้ใส่แบบไปเที่ยวด้วยไปนอนด้วยใส่ชุดนอนด้วย
หนูร้อน
คนอื่นก็จะเห็นกล้ามขาหนู
ฟิตฟิตแล้วจะมีความเซ็กซี่แล้วก็มีความสง่างามนะครับผม
นี่ กล้ามหนูกับกล้าม
ไป
Perfect Man อันไหนแน่นกว่ากัน
กล้าม Perfect ตกใจไหม กล้าม Perfect Man ครับผม ไม่แต่ตอนนี้หลังจากที่เราเหนื่อยๆครับผมเดี๋ยวเราจะไปทานอาหารนะครับผมครบสูตรเรามาออกกำลังกายเรียบร้อยมาขี่ม้าเรียบร้อยมาคุยเรื่องเปื่อยสาระไม่มีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปกินแบบมีสาระ
สาระ
ครับผมเดี๋ยวไปดูว่าจะไปกินอะไรกัน
เดี๋ยวหนูก็ กินมา
มา
กิน Perfect Man
เรื่องกินคือเรื่องใหญ่นะบอกเลย
กินน้องเลย ไปเปลี่ยนชุดดีกว่า
แล้วก็ถกตีกันต่อ
ทั้งหมด
โอ้
จุ้งน่ากินมากเลย
ว้าว
วันว่างของ Zeenunew มันจะขาดไม่ได้ ต้องมีการกินเกิดขึ้น เพื่อเอาใจหนูสายกินไม่ว่าจะเป็นของคาวอย่าพึ่งหนู
เอาเฮียก็พูดสิผมต้องกินไง
อย่าพึ่งหนู
อันนี้ดอกบัวที่เก็บมาจากแม่น้ำตอนที่ผมแบบวิ่งมาใช่แล้วเฮีย
ไม่เห็นมีเลย
เฮียบอกเฮียขอพูดก่อนอย่าเพิ่งกิน
นี้มีบัวว่าเห็นแล้วหนูเก็บมาให้
ข้างล่างเลยเหรอ
นี่ครับไม่ใช่ก็นี่ครับผมวันนี้ขี่มาเสร็จร้อยที่เหนื่อยเราก็จะมากินข้าวก็เลยสั่งมาแบบ
มาด้านหลัง
เฮียเลี้ยงเย่
จุใจ
เฮียเลี้ยงเยอะมากสั่งมาเยอะมากเลยมีแต่อาหารที่แบบถูกใจหนูทั้งนั้นเลย เงินเฮียครับหนูกินแล้ว
ครับเฮียเลี้ยงนะครับผมก็วันนี้ก็สั่งอาหารนะครับผมครับ
อึ้งนึกมาถึงวันกลาง
เป็นเมนูเมนูของร้านนะ
จะเป็นคนอื่นนะ
เดี๋ยว เราก็จะกินไปพูดไปเรื่อยๆเรื่อย
ไม่เฮียเลี้ยงยังไงเฮียไปเก็บที่อื่น
น่ากินมากเลย
ๆอันนี้เขาเรียกว่าอุ้ยคำนะครับผมอุ้ยคำคนแก่ ถ้าทางใจ
น้องนิว
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยสักอย่าง
กินซะ
เอาใส่ปากเลย
อันนี้ไม่เรียกว่าอุ้ยคำอันนี้เรียกว่าเมี่ยงคำหนูรู้ไหมว่ามันมีอะไรบ้างในนี้
มีแตงโมด้วยนะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน
นอกจากจานช้อนส้อมเสียบไม้เป็นเมี่ยงคำเสียบไม้
นี่คำเสียบไม้
ใช่เป็นเมี่ยงคำใช่เป็นเมี่ยงคำเสียบไม้
มีด้วยเหรอ
เสียบไม้เป็นไม้ไม้ แล้วก็ยางใช่
อ๋อไม่เอา เนี่ย
แกล้งน้องไงให้น้องกิน
อืม
ยำ
อืม ดูพี่พนักงานยืนมองอยู่หลังเก่ง
พี่พนักงานมองเราอยู่เก่ง
ยืนมองอยู่เก่ง
เขาบอกเห็นเราแบบมีหกอันนี้เฮียบีบเลยนะ
อยู่เลยโอ้ย
ใช่
ของเยอะมาก วันนี้เฮียสั่งกับข้าวมาให้หนูเยอะมากเลยนะพวก
ใช่
นะ
บอกเลยแต่ละอย่างหนูชอบแน่นอน
สั่งอะไรมาหนูก็ชอบอยู่แล้ว
ใช่ไม่มีอะไรที่บอกหนูบอกไม่อร่อยมีแต่ความอร่อยนะมีอร่อยมากกับอร่อยน้อย
หนึ่งคือ
ปลาน่าจะเป็นที่ของแล้วก็เมนู
น้องนิวนะของไม่อร่อยมองจากสีหน้าได้เลย
ปลาอร่อยทุก
น้องนิว
ปลาแล้วก็
อย่าง มีกระเฉดกุ้ง แล้วก็อันนี้เหมือนแบบรวมซีฟู้ด
แต่เฮียนะเป็นนัก test เขาเรียก
ยำซีฟู้ด
แกงเขียวหวานโรตีแล้วก็อุ้ยนี่น่ากินอุ๊ย
ว่า test ในการเลือกร้าน มาก อร่อย
กุ้งยังไม่ตายเหรอ
หนูแค่จะเชียร์ ไม่ได้ดูว่ามันมีไอ้เนี่ยมันแหลมออกมาทิ่มอ่ะ
อุ้ยเจ็บอยู่นะใช่ไหมเนี่ยหนูโอเคเอาหนูไม่เก็บเลยอันตราย
เดี๋ยวหนูจะกินมีก็น่ากินปลาเหรอทูน่าแต่ว่าเนี้ยมีไข่กุ้งมีไข่ปลาแซลมอนมีข้าวธรรมดาอันนี้
คาเวียร์ปะ
ไข่คาเวียร์
แล้วก็มีสาหร่ายคาเวียร์เลยเหรออันนี้เมี่ยง
กินไปแล้วสามอัน
อันนี้ปลานี่หนูชอบ
อันนี้ น่ากินมากอันนี้ลองมาก
น่ากินมากเลยแล้วก็มีข้าวผัดสับปะรด
หนูเรากินไปพูดไปดีกว่า แม่มันจะเย็น
แล้วมีอันโน้นแล้วมีอันนี้อันนี้ก็น่ากิน
วันนี้เราจะมีคำถามแต่คำถามเราจะมีกิมมิค
ยังไงครับ
เราจะถามคำถามแล้วเราจะตอบว่าใช่หรือไม่แต่เราจะไม่ตอบความจริงเวลาถ้าเฮียถามว่าหนูเป็นคนกินเก่งไหมหนูต้องตอบว่าไม่
หนูเป็นคนกินเก่ง ใช่หรือไม่
ใช่หรือไม่แล้วก็ตอบว่าไม่
ไม่ก็คือหนูเป็นคนกินเก่ง
ใช่หรือจะตอบว่าถ้าตอบว่าไม่ก็ตอบว่าใช่แต่ถ้าหนูจะตอบว่าใช่ก็ตอบใช่ไหมถ้าตอบว่าไม่ก็ไม่ใช่งงไหม
แล้วใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
แล้วใช่ไหม
ใช่ไหม
แล้วไม่ใช่ใช่ไหม
ก็ใช่เริ่มงงแล้ว
ตอบให้ตรงข้ามกับสิ่งให้ตรงข้ามกับความจริง
เรามาเริ่มถามเลยดีกว่าเริ่มจากหนู
ไม่ยอม
นึกคิดไม่ออก
หนูยังไม่เห็นต้องไปพูดอะไรเลยลูก
หนูน่ารักใช่หรือไม่
หนูไม่น่าตอบว่าหนูผิดเกมอะเนาะ ไม่
ไม่ก็คือใช่
ไม่ไม่ไม่จริงไม่ไม่จริง
เอา ผิดกฎ
ไหนความรักในตัวหนูมีตรงไหน
อันนี้คือ
หน้าตรงหน้าตากระพริบตา
อันนี้คือ
กิน
ความจริง
น่ารักไม่ความจริงเลย
หรือว่าเกม
ไม่มีความจริงเลยหนูโอ้โหหนูอะ ไม่มีความน่ารักอยู่ในตัวเลย
อือฮึ
ไปหัดหาความน่ารักในตัวบ้างนะ
มันเป็นเหลือตัวเฮียหมดแล้วเปล่า
ไม่
ตัด
ไม่จริงกันนะ
ไม่
เฮียไม่หล่อใช่ไหม
ไม่
แต่ถามว่าเฮียไม่หล่อใช่ไหมก็หนูตอบไม่ก็ถูกแล้วไง
ตอบเองเลย
ก็คือหรอ
ใช่หรือไม่ตอบเอง
ใช่
ขอบคุณที่หนูชมเฮียแล้วกันที่ชมเฮีย
หนูงงอยู่
อยากไปเที่ยวด้วยกันอีกใช่หรือไม่
ไม่
โอเคถ้าถามว่าไม่อยากไปเที่ยวด้วยกันอีกใช่หรือไม่ตอบ
ใช่เพราะว่าอยากไปเที่ยวด้วยกันอีก
ตบมือนี่คือสองมือที่เข้าใจกันสักที
เข้าใจกัน
เข้าใจแล้วครับบราโว ถ้าอยากไปเที่ยวกับเฮียเอกครับก็วันหลังว่างๆอีกก็ไปเที่ยวกับเฮียเอกแล้วก็อาจจะถ่ายมาให้ทุกคนดูแบบนี้ครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าอยากไปกันแค่สองคนก็จะไม่ถ่ายให้ดูหรอก
มาหนูทางของเจ้าของ
ก็จะแอบไป
ไม่มีนะครับผมเราไม่ถ่าย มันก็มีถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะครับผมแต่ว่าถ้าเราว่างหรืออะไรก็จะมีเวลาว่างก็จะถ่ายมาให้ดูไม่มากก็น้อยครับผม
ใช่
ใช่
คำถามสำหรับหนูคือปีนี้ เฮียมีความสุขกับสิ่งที่เฮียได้ทำไปทั้งหมดใช่หรือไม่
จริงจังมากใช่เพราะว่าในทุกปีเฮ้ย
ใช่เอ้าทำไมเฮียไม่มีความสุขล่ะ
บอก จะบอกเราเป็นคนตอบความจริง
ทำไมเฮียไม่มีความสุขล่ะ
นี่เฮ้ยไม่ มันก็แอบงงอยู่นะจริงแล้วอ่ะ
ก็คือมีความสุขนั่นแหละมีความสุขแล้ว
ก็คือมีความสุขครับผมสิ่งที่มีความสุขที่ใกล้ตัวมากที่สุดก็คือ Another Life Concert รู้สึกว่าได้ฝึกเพลงตัวเองแล้วก็ตั้งใจกับคอนเสิร์ตนี้มาก แล้วก็ทำกับหนูด้วยแล้วก็รู้สึกสบายใจ
อืม
ซีมีโชว์ก็สนุกแต่รู้สึกซีมีโชว์เหงา Another Life Concert ก็ไปสองคนรู้สึกไม่เหงา รู้สึกว่ามีคนแบ่งเบาภาระความกดดันแล้วก็ความเครียดรู้สึกว่าไม่ได้เครียดหรือเครียดหรือกดดันคนเดียวมีหนูเครียดอะไรไม่รู้
ก็มีเพื่อนไง
มีเพื่อนแต่ไม่ได้คุยกันเลย
เข้าใจเข้าใจได้
ไม่ได้คุยกันเลยว่ากดดันหรือเครียดอะไรขนาดนั้นแต่รู้สึกเพราะว่าเราอยากทำให้มันออกมาดีที่สุด
วางกล้องนิ่งๆเลยค่ะ
แล้วก็ มี fashion week ด้วย happy มากๆพอเราได้ไปมาเราได้มีโอกาสเจอผู้คนมากมาย
อ๋อวางกล้องวาง
ใช่อยากให้หนูได้ไปด้วยหนูชอบสายแฟชั่นแล้วหนูมีความสุขอะไรไหม
แค่เพลงก็มีความสุขแล้วตั้งเยอะเพราะว่าได้ไปร้องเพลงเยอะขึ้นร้องเพลงตามงานนู้น
เยอะมากจริงๆปีนี้หนูได้เป็นปีแห่งการที่หนูได้รู้จักศิลปินในเมืองไทยหลายคนมากๆเลยนะจริง
ได้ร้องเพลงประกอบละครหลายเรื่องแล้วด้วยได้เจอศิลปินได้ทำงานขึ้นเวทีกับศิลปินเยอะด้วยครับแบบอย่างมีพี่โตด้วยแล้วก็
พี่โต
เป็น คอนเสิร์ตปีโนแอนไอนี้ก็มีศิลปินหลายท่านเลยเยอะมากได้เจอแบบมิลลี่พี่ป๊อปพี่โออิพี่ป๊อปไอทุกคนเลยคอนเสิร์ตตัวเองด้วยมีร่วมงานกับโออีฟด้วยพี่เนเน่พี่ปั๊บโอเตโต้ด้วย
เฮ้ยจริงๆหลายอย่างมากถ้าให้มันเรือนมันต้องใช้เวลาเรือนเนาะแต่โดยรวมมีความสุข happy ครับผมใน3 ปีนี้ที่รู้จักกันมา หนูรักเฮียมากขึ้นไหม
ไม่
เห็นไหมครับเขาตอบโดยที่ไม่ต้องคิดเลย มันเป็นความรู้สึกจากต้นด้วยหัวใจ
เขาตอบเขาว่าไม่แล้วไม่ใช่
อย่างอื่นเขายังคิดนะนี่เขาตอบตรงๆเลยว่าไม่มันคือใช่แต่มันรู้สึกไม่ไงไม่รู้อะมันคือใช่นะหนู
ไม่คือใช่นะ
เอาไม่ไม่นี่ไม่เกือบจะใช่ก็ได้นะผ่านมาปี2 ปีให้มันมากขึ้นนิดนึงอย่างน้อยเราก็รู้จักสนิทกันมากขึ้น
มากขึ้นอยู่แล้วตอบไม่เพราะว่ารักมากขึ้นไง
มันก็มีนะเวลาคนอยู่ได้ไปอยู่กันไปเรื่อยๆมันก็มีรักน้อยลง
แต่หนูให้รักเฮียน้อยลง
อืมหวานจ้ะ
ปากหวานอันเนี้ยใช่
ก็อันนี้ออกมา งง ตกลงมันได้หรือไม่
เดี๋ยวคนตัดก็งง
ก็คือตั้งแต่อยู่กับเฮียมา3 ปีแล้วรักมากขึ้นอยู่แล้วครับไม่พูดเยอะหรอกพูดแค่นี้แหละครับ
เหมือนกันครับผมก็ รักหนูมากขึ้น ก็จะรักไปเรื่อยๆรักที่หนูเป็นหนูก็ขอให้หนูสนุกแล้วก็เติบโตในสิ่งที่หนูรักและในสิ่งที่หนูเป็น
อืม
ขอให้มีความสุข คอย support รับพรซะก้มหัว
เออ
แต่พูด
เนี่ย
อืม
นะ
โดนไปหนึ่งกระดูก
เอาก็ใส่หมวกมาขี่ม้ามา เฮียมีอะไรอยากบอกแฟนคลับไหม
ไม่เคยไม่รักนี
ใช่นะ
ไม่เค่ยไม่รัก
เฮียไม่ได้จะไทยอินเพลงเลยแล้วหนูล่ะ
ครับรักเหมือนกัน
ก็ฝากเราสองคนด้วยนะครับผมก็อย่าลืมรักตัวเองด้วยนะครับผมแล้วก็มีเวลาให้กับตัวเองแล้วก็ซื้อของให้เราแล้วอย่าลืมซื้อของให้ตัวเองด้วยนะครับผมรู้ว่าทุกอย่างมันเป็นความสุขที่คุณมอบให้เราสองคนเราก็ยินดีรับมากๆครับผมแต่แค่อย่าลืมซื้อหรือให้รางวัลกับตัวเองด้วยทุกเรื่องเลยนะครับผมคำถามสุดท้ายครับ
เฮียคิดว่าปีหน้าหนูกับเฮียจะมีผลงานอะไรด้วยกันบ้างครับ
เฮียว่าเดี๋ยวเราก็จะมีถ่ายแบบ feel นี้อีกครับผมตามภาษาเรามีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง cover เพลงหนูมีคอนเสิร์ตแล้วเฮียอาจจะไปแจมด้วยแน่พี่แจมไหมปล่อยให้หนูขึ้นไปมีซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอ เป็นโปรเจกต์ใหญ่ของเราฝากด้วยนะครับฝากน้องคณินกับน้องคณาเอ้ยน้องคณินกับสรันด้วยครับผม
น้องคนน่ะ
อุ้ยเหมือนเรามาขี่ม้าซ้อมเรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอปีหน้าก็มี Survivor ด้วยเพราะว่าเราถ่ายปีนี้แต่ก็จะมีถ่ายปีหน้าด้วยแล้วหนูล่ะว่าในปีหน้าเราจะมี ผลงานอะไรบ้าง
ก็เดี๋ยวมี DMD Land แน่ๆอยู่แล้ว
อ๋อใช่มีเลย
DMD Land ครับที่ขึ้นคอนเสิร์ตกับทุกคนเลยก็ดีน่าสนุกดีแล้วก็เดี๋ยววันที่2 มกราจะมีไป Seoul Music Award ด้วย
Yes sir.
In Bangkok ใช่ไง
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยที่ได้เป็น special guest นะครับผมก็ไม่รู้ว่าวันนั้นจะไปเจอทุกคนแล้วก็ทำอะไรกันบ้างครับ
ใช่วันนั้นหนูมีโชว์ด้วยครับก็เลยต้องเตรียมตัวอย่างดีเลย
ใช่ ฝากเราสองคนด้วยครับ Zeenunew นะครับผม เพราะว่าหนูอยากจะไปกินแล้ว หนูว่าถามมีคำถามว่าหนูจะกินหมดไหม
ไม่รู้เหมือนกันมันเยอะ
แปลว่าหมดหนูบอกว่าไม่รู้ทั้งหมดครับผมแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย
หนูกินหมดหนูตัวแตกตายพอดีเลยหนูขอตัวไปกินก่อนครับ
ขอตัวไปกินก่อนนะครับผม
ไปกินจริงจังแล้ว
นี่ ไม่จริงจังเลย
แล้ว
มันตัดไปเลยเมื่อกี้
ใช่ใช่ไม่จบแล้วมันแค่นี้แหละ ไม่แค่ โอเคจบไปแล้วค่ะกับVlog
บอก
Anniversary 3 ปี
3 ปี
นะคะกับ Zeenunew เนาะก็เป็นคลิปที่น้องพาไปขี่ม้าที่เฮียชอบ
เฮียพาไปขี่ม้าไม่ใช่น้องพาไปขี่ม้า
เฮียพาไปขี่ม้า
เฮียพาไปขี่ม้า
ที่เฮียชอบ พาน้องไป แล้วก็น้องก็ได้ enjoy กับการกิน eating แล้วก็การตอบคำถามที่งงๆไม่ไม่ใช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 ่ไม่ไม่
ไม่ไม่ใช่ใช่ไม่ไม่
ก็แอบงง
ก็สรุปว่าเขาก็รักกันแหละจบ
เล็กน้อยถึงปานกลาง ใช่ถูกต้อง
จบด้วยสรุปรักกันจบค่ะ <laughs> ไม่พูดอะไรเยอะ
แล้วก็รักกันขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆถึงเห็นตีตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับกันอย่างนี้แต่เขาก็รักกันมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ใช่ เขาตีกันเพื่อให้ความสัมพันธ์มันแน่นแฟนขึ้น <laughs> ไม่รู้สิ
ใช่เหรอ ใช่เหรอใช่เหรอ
แต่มันก็ต้องมีตีกันบ้างแหละอะไรอย่างงี้แต่เขาก็ตีแบบหยอกๆไงไม่ได้ตีจริงจังไงสีสันของชีวิต
สีสัน สีสัน
เพราะคู่เนี้ยจริงๆนะแทบจะไม่ทะเลาะกันเลย มันถึงต้องมีเรื่องตีกันบ้างนี่ไงอืม
ตีกันเล็กๆน้อยๆโอเค
เออ
ก็ จบไปแล้วกับคลิปเดท3ปีของ Zeenunew นะคะก็ อย่างที่เห็นเขาว่าแสดงความรักน้องม้าสวยมากแล้วก็อากาศตรงนั้นอะถ้าเราดูจากรูปอะอากาศมันดีมาก
ดีนะ
แต่สิ่งที่เราเห็นมันน่าจะร้อนพอสมควร
แดดมันลง
แต่มันร้อนมากแต่ของกินน่ากินนะ
ใช่
ของกินน่ากินอยู่แล้วก็แบบขี่ม้าแต่เราคงไม่ไปลองเพราะว่า เราขี่ม้าไม่เป็น
เราไม่ใช่สายขี่ม้า
เราไม่ใช่สายขี่ม้า ใช่ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่ง นะคะติด
แจ้งเตือนนะคะติดตามเราค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากให้เรา react อะไรนะคะสามารถที่จะคอมเมนต์ใต้ล่างหรือแนะนำติชมกันมาได้นะคะโอเคสำหรับวันนี้พวกเราไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องSawSaw_channel ด้วยนะคะ